สวัสดีครับ พบกับช่องนิกกี้เมาส์กันอีกแล้วนะครับผม วันนี้เราก็ช้าสำหรับอีเวนต์เป็น1วันเนาะแต่ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่า วันนี้เราจะเติมเนาะเราก็เลย ค่อนข้างที่จะช้านิดนึงนะครับ เพราะว่าแอดอะโทรศัพท์แอดมันมีปัญหานะครับ มันเติมในโทรศัพท์ไม่ได้อะ แอดก็เลยต้องเติมในโน้ตบุ๊กแล้วทีเนี้ยถ้าเกิดว่าแอดจะตัดต่อคลิปการเติมคือมันก็ค่อนข้างที่จะยากนะครับแอดยังตัดต่อคลิปไม่เป็นเลยแอดก็ด้นสดเอาเลยทุกอย่าง <laughs> ทุกอย่าง อัดปุ๊บก็ลง YouTube เลยนะครับผมไม่ได้ตัดต่อไม่ได้อะไรเนาะถ้าเกิดว่าผิดพลาดอะไรก็ต้องขออภัยในความสะดวกด้วยนะครับ ขออภัยในความไม่สะดวกสิ <laughs> พูดผิดโอเควันนี้แอดเติมไปแพ็กเกจนี้นะครับแพ็กเกจนี้69 บาทแพ็คเดียวเนาะ แอดมี trick ให้น้องๆหรือว่าให้ทุกคนที่กำลังอยากจะเติมนะครับสำหรับคนที่ชอบเติม True Money Wallet นะครับ วันนี้นะครับแอดเติมเนี่ยแอดรู้มาแล้วว่า ถ้าเราเติมอ่ะเราเติม True Money Wallet ใช่ป่ะมันจะมี True Money Wallet กับ V Card ที่ว่าเขาให้สมัครเป็นคล้ายๆบัตรเครดิตใน True Money Wallet อ่ะ ให้เราใช้จ่ายผ่านบัตร True Money Wallet นะครับห้ามใช้จ่ายผ่านบัตร V Card นะเพราะว่าถ้าเกิดว่าบัตร V Card อ่ะรู้สึกว่ามันจะเสียภาษีด้วยอีก 3% เพิ่มเข้าไปอีกเพิ่ม VAT เข้าไปอีก 3% เนาะแต่ถ้าเกิดว่าเราเติมผ่าน Money Wallet ธรรมดาเนี่ยเราจะเสียแค่ ปกติเลยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นทริคให้กับคนที่ว่าอยากจะเติมเนาะสมมุติว่าถ้าเกิดว่าใครมีข้อสงสัยก็สอบถามใต้คอมเมนต์เนาะเดี๋ยวแอดจะมาให้คำตอบอีกทีนึงแต่ว่าอันนี้เดี๋ยวมันจะยืดยาวเนาะเราทำอีเวนต์กันเลยดีกว่าเราไม่รู้ว่าเราจะปิดหรือเปล่านะครับเพราะว่าของดองแอดอะก็เปิดไปหมดแล้ว แล้วก็ได้ S มาอันนึง ตอนแรกว่าจะไม่เติมอีเวนต์เนี้ยว่าจะผ่านไปแล้วแต่ว่าได้ S มาอันนึงก็เลย โอเคลองหาดูก็ได้ มีงบอยู่แค่นี้แหละ <laughs> พวกนี้ก็เปิดหมดแล้วเนาะ ถ้ามาดูกันว่าเราจะได้หรือเปล่านะครับ โอเคเราเลือกไปก่อนเลยแพ็ค15นะ แอดว่าน่าจะได้ 2-3 อันแหละน่าจะอาจจะปิดนะแต่ว่าอยากรู้ว่ามันจะได้เป็นติดดาวเลยหรือเปล่าอยากได้น้องติดดาวไปเลยอะเพราะว่าไอเนี่ยของตัวแอดก็ได้มาแต่ว่าไม่ได้ตัวติดดาวมา ถ้าได้จี้ติดดาวก็ดีเลยนะครับเพราะว่าจี้ตัวธรรมดากับจี้ตัวติดดาวอะเปอร์เซ็นต์ห่างกันตั้ง 30% เนี่ยย้ายในแถวอะ โอเคอะไรเนี่ย GS มาทำไมลูก โอ้โห S บวกมาเลย โอเคไอ patch ใหม่มานี่เขา drop S บวกให้เลยนะครับผมถ้าเกิดว่าเป็นจี้ดีๆเนาะจี้พวกแบบ drop มาให้ใช้เลยก็จะเป็น drop S บวกไปเลยเนาะ โอเคได้ A บวกมาแล้ว เราได้เท่าไหร่แล้ว โหได้แค่4อันเองจะได้ไหมเนี่ยไม่ได้หรอกเอ็ดว่า <laughs> โอกาสปิดแล้วน้อยมากนะแต่ว่าเราก็จะพยายามทำนะครับ โอเคเดี๋ยวเราอัพจี้ก่อนแล้วกันทองก็ไม่มีขายเลยก็ได้ โอเค 21 อันน่าจะได้อยู่ โอเค โอ้โห โทรศัพท์เราก็เริ่มที่จะกระโหลยถ้วยแล้วนะฮะ เริ่มจะโหลแล้ว โอเค มาดูกัน โอ้ มาเถอะลูก มันจะไม่ทำแล้ว อีเวนต์เนี้ยกะว่าจะอยู่เฉยๆแบบไม่เจ็บตัวแล้ว ชอบทำให้ตัวเองเจ็บตัวแล้วก็เจ็บใจ ปึ๊บ โอ้โห มาน่าจะมา S บวกนะ ขอ A บวกเถอะแอดไม่ได้อยากได้หรอกไอ้ GS G อะไรนะ เนี่ย มันมีตัวนี้ด้วยนะ เป็น A หรือ A บวกนะ เอาไหม เอาดีไหม เดี๋ยวเรารอดูก่อนแล้วกันเนาะว่าเราจะ ไปถึงฝั่งฝันของเราไหมนะครับ ตัว G นี่ก็หมดแล้ว เหลือแต่ G นี่แล้ว เหลือแต่ G แสงแล้ว โอเค เรามาดูกันเลยว่าเราจะได้หรือเปล่านะครับ A บวก โอ้โห เดี๋ยวนะ ดู G ตัวนี้ก่อนว่าเราอยากได้อันไหน ไม่อยากได้เลยนะครับ อันนี้สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ ก็ได้ตัวนี้ก็ดีนะ ผู้เล่นใหม่นะ แล้วก็อันเนี้ยก็ดี ผู้เล่นใหม่ควรทำนะครับ อีเวนต์ จ <laughs> ริงๆอ่ะ ผู้เล่นใหม่ควรทำทุกอีเวนต์เลย เฮ้ย ทำไมมันมาตั้งแต่ A อ่ะ เอ้ย S บวกอ่ะ โอเค มาแล้วได้2อันแล้ว โอเค เราได้ S มา2อัน <laughs> ไม่ได้ ได้ A บวก ได้สุ่ม S 2อัน S S เถอะ S เถอะ โอเค S มา2อันแล้ว มาลุ้นอีกว่านี้จะ S หรือเปล่า S เถอะ S เถอะ อย่า S บวกเถอะขอร้อง S เถอะนะ สาธุ เพียง โอเค ดีใจจัง <laughs> ดีใจดีไหม โอเคนะทุกคน โอ้ย เราก็เกือบจะปิดแล้วอ่ะ เอาไงดีอ่ะ ขาดอีกอันนึงนะ เดี๋ยวถ้างั้นเดี๋ยวแอดไปเล่นให้มันได้ก่อนแล้วกันเนาะ อีเวนต์นี้เราก็น่าจะปิดนะครับ เพราะว่าเอสเนี่ย แอดก็ เอาไว้แล้วแหละว่ายังไงก็จะต้องปิดให้ได้แหละเนาะ ถ้าเกิดว่ามันเดี๋ยวรอดูอีกสักวัน2วันก่อนนะครับ ถ้าเกิดไม่ปิดเดี๋ยวแอดมาเติมแพ็กเกจนี้เพิ่มนะครับ เนี่ยแอดแพ็กเกจเนี่ย2แพ็ค3แพ็คเนี่ย ก็น่าจะคุ้มอยู่นะครับ หมดประมาณ200เนาะ200น่าจะได้นะ โอเค ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ขอให้สุ่มกันได้กันทุกคนเนาะ แอดก็อยากได้เหมือนกันแหละ แต่ว่ามันไม่ได้เนาะ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเซตต่อไปนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยแอดจะมาทำคลิปเซตก๊อปเนาะ คิดว่าจะทำแล้วแหละ แต่ว่า มัน เนี่ยก๊อปน้องก็จะมีตัวนี้นะครับ เป็นความสามารถของรองเท้าเนาะ แล้วก็ความสามารถของป้ายสีนะครับ แต่ว่านี้จะมีเบิ้ลได้เงินด้วย 120% นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองเล่นกันดูว่ามันจะได้หรือเปล่าเนาะ เอาคำลงเป็นคลิปนี้เลยแล้วกันเนาะ ไม่ต้องทำแล้ว เล่นไปเลย ไหนๆเราก็ไม่ได้แล้ว มุมอัดคลิปมุมอัดคลิปตรงนี้เป็นมุมอับโชคนะ แอดมาอัดคลิปตรงนี้ ไม่ได้เลย ต้องเปลี่ยนที่อัดคลิปแล้วแอดว่า <laughs> เกี่ยวไหม มาดูกันว่าเราจะชนะหรือเปล่านะครับ โอเค เนี่ยเราแรงเราเริ่มจะสูงแล้วนะครับ เราก็จะสุ่มมาเจอโหดๆหน่อยนะครับ หมายถึงเจอแรงโหดๆหน่อยเนาะ เขาก็เล่นเซตเดียวกันกับเราไปเนี่ย <laughs> มี ป้ายสีด้วย มีใส่ลายป้ายสีด้วย เราจะชนะไหมทุกคนเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเล่นตาเดียวเนาะ จะดูว่าของก๊อปกับของแท้เนี่ยไหนจะดีกว่ากันนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่ายังไงเดี๋ยวถ้าเกิดได้จี้ใหม่มาเดี๋ยวแอดจะมารีวิวนะ เขามี อันนี้เขาความสามารถอะไรอะแอดลืมแล้วอะ <coughs> แอดลืมความสามารถเขาแล้วทุกคน แอดจะไม่กันเขาแล้วกันเนาะ เพราะว่าแอดเนี่ยอยากให้ อ้าว เดี๋ยวนะ เรามาโชว์ความสามารถไม่ใช่เหรอ เราต้องกันดิ รองเท้า แก้ว รองเท้าเราจะเงียบกริบไม่ได้นะ ชึบ โอเคติดนะครับ หมวกเขาหมวกอะไรอะ แอดงงอะ โอเคติดแล้ว จึม ชึม โอเค งั้นเราก็ เราเบิ้ลไปยัง เบิ้ลไปครั้งหนึ่งใช่ไหม เราต้องเบิ้ลอีก เพราะเราจะเอาเมืองเยอะๆนะครับ แต่ถ้าไม่เบิ้ลก็ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าน้องไม่ให้เราเบิ้ลเราก็ ไม่ว่าอะไร เรายังไม่ได้เห็นความสามารถตัวนี้เลยเนาะ แอดไม่ค่อยชอบใช้นะครับตัวเนี้ย เอาจริงๆเราไม่ได้อยากที่จะไปตกแลนด์มาร์คเขาเนาะ ถูกไหม เราเล่นเราไม่ได้อยากตกแลนด์มาร์คเขาอะเราไม่จำเป็นก็ อ๋อ คือ เอา ทำไมเขาโหดอย่างนี้ล่ะ 8ด้วย ไม่12ด้วย จิตเถอะลูกขอร้อง โอเค น้อง อย่าทำร้ายแอดเลย แอดอยากชนะ ติด ไม่ติดด้วย โอเค ติดอีก ไม่ติดนะครับ โอเค ไม่เป็นไร ถ้าเขาเบิ้ล2เดี๋ยวเราก็ ไม่ เขาไม่เบิ้ล2เขาเบิ้ล เขาทอย4เขาไม่ได้ทอย4หรอก เขาเบิ้ล2เลย แต่ว่ามันไม่ออกเนาะ <laughs> เนี่ย เราก็จะมี โอเค เดี๋ยวถ้าเกิดว่าอย่างเงี้ย ถ้ามันติดนะ โอเค เดี๋ยวแอดจะเบิ้ล12ไป แล้วก็ป้ายสีเนาะ ไปดูกันนะครับ ว่าเราจะป้ายสีได้ไหมนะ อ้าว ไม่ได้ ไม่ใช้แล้วกันเนาะ อันนี้คือ อ๋อ นี่คือซื้อแลนด์มาร์ค โอเค อันนี้ก็คือซื้อแลนด์มาร์คกลับมาแล้วแหละ พูด <laughs> มันไม่ได้ อะไรเลย เดี๋ยวนะ เขาอันนี้ หมวกเขาความสามารถอะไรอะ หมวกเขา เดี๋ยวนะ แอดต้อง เรียนรู้ใหม่ นะครับ โอเค อ้าว กำ หมวกเขาป้ายสี ไม่ใช่ โอ้โห แพ้ โอ้โห เฮ สบู่เด็กตาลูกไก่ ของเขาไม่ติดนะครับ ทุกคน ความสามารถเขาไม่ติดนะ โอเค แอดก็จะ ไม่ใช้เนาะ แล้วก็ อ้าว ความสามารถเราก็ไม่ออกเหมือนกันนะครับ 6ดีกว่าเนาะ เพราะว่า โอ้โห ออก8เฉยเลย เอาไงดีอ่ะ เราจะได้ โอเค สร้างเมืองเดียว ติด โอเค ชนะเฉย <laughs> เฮ้ย เดี๋ยว จะชนะหรือเปล่า ประเด็น เงินไม่มีพอสร้าง อ้าว พอเฉย โอเค ชนะนะครับ เราไม่ได้มีพอสร้างเป็นแลนด์มาร์กเนาะ แต่ว่าเรามีพอสร้างเป็นเมืองได้ เราก็ชนะเหมือนเดิม โอเค เซตก๊อปก็โอเคนะครับ <laughs> มาดูนะ แอดว่านะ ถ้าเกิดว่าจะเล่นเซตนี้นะ เอาออกเถอะ เอาไอ้แปรงทาสีออกเถอะ เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นแทนเนาะ แต่แปรงทาสีมันก็โอเคอยู่นะ โอเค แล้วเราก็ใครอยากเล่นเซตไหนก็ลอง adapt เล่นเอาก็ได้นะครับ โอเค ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ